สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เบนจาขอบรายงานว่า ล่าสุด arsenal ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า วิลเลียมซาลิบานักเตะคนเก่งได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเป็นเวลา 4 ปี ความมุ่งมั่นของซาลิบาต่อทีมได้รับการตอบสนองด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า จากทั้งผู้เล่นและผู้บริหาร เมื่อพูดถึงการเดินทางของเขา ซาลิบาแสดงความรู้สึกของเขาโดยกล่าวว่า ฉันเกิดทางตอนเหนือของปารีสแต่ฉันได้เติบโตเป็นผู้ชายทางตอนเหนือของลอนดอน แถลงการนี้เน้นย้ำถึงการเติบโตและพัฒนาการส่วนบุคคลที่เขาประสบในช่วงเวลาที่อยู่กับ arsenal ในฐานะส่วนหนึ่งของการต่อสัญญาซาลิบาจะสวมเสื้อหมายเลข 2 ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ซึ่งจะเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการมีส่วนร่วมในอนาคตของเขากับทีม มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีม arsenal แสดงความพอใจกับการต่อสัญญา โดยระบุว่าเป็นเป้าหมายที่สโมสรต้องการมานาน อาร์เตต้ายอมรับทักษะพิเศษของซาลิบาและความสำคัญของการที่มีเขาอยู่ในทีม ด้วยวัยเพียง 22 ปีศักยภาพของซาลิบาและโอกาสในการเติบโตนั้นน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ อาร์เตต้าเน้นย้ำถึงความกระตือรือร้นของสโมสรที่จะทำงานร่วมกับซาลิบาต่อไปและสนับสนุนการพัฒนาของเขาในอีกหลายปีข้างหน้า การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งของซาลิบาในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นของ arsenal จากฤดูกาลที่แล้ว โดยเน้นให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จ แอดจาคอบเบน บทความของเดวิดแมคโดเนลรายงานว่า manchesterunited ได้กำหนดเส้นตายสำหรับการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวูดซึ่งยังคงถูกพักงานโดยสโมสร การสอบสวนภายในเกี่ยวกับสถานการณ์ของกรีนวูดใกล้จะถึงบทสรุปแล้ว โดยคาดว่าจะมีคำตัดสินก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ในเดือนสิงหาคม แม้ว่าการสอบสวนจะดำเนินไปเป็นเวลา 155 วันแต่ยูไนเต็ด ก็ไม่ต้องการให้เรื่องนี้มาบดบังผลงานของทีม เมื่อฤดูกาลที่แล้วและการหารือก็เข้มข้นขึ้นตั้งแต่มีข้อสรุป ริชาร์ด อาโน CEO ของยูไนเต็ด ผู้จัดการทีมเอริก เทนฮาก ผู้อำนวยการฟุตบอลจอห์นเมอร์ทัฟและครอบครัวเกลเซอร์ได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของกรีนวูด ไม่ชัดเจนว่ากรีนวูดและตัวแทนของเขาได้ให้ความร่วมมือกับการสอบสวนหรือไม่มีรายงานว่าเทนฮักผิดหวังกับระยะเวลาที่ล่าช้าในการดำเนินการสอบสวน แต่ก็เคารพในความจำเป็นของกระบวนการที่เหมาะสม กลยุทธ์การซื้อขายของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้คาดว่าจะไม่ได้รับอิทธิพลจากสถานการณ์ของกรีนวูดยูไนเต็ดกำลังไล่ตามกองหน้าและผู้รักษาประตูโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ของเรื่องนี้ กรีนวูดกำลังพิจารณาตัวเลือกต่างๆรวมถึงการย้ายแบบยืมตัวที่อาจทำให้เขาสามารถพักฟื้นจากจุดสนใจและให้โอกาสสโมสรในการประเมินปฏิกิริยาของสาธารณชนเมื่อเขากลับมา ความคิดเห็นภายในยูไนเต็ดถูกแบ่งออกเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการที่ดีที่สุดสำหรับกรีนวูดและผู้มีอำนาจตัดสินใจตระหนักดีถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นที่พวกเขาอาจจะต้องเผชิญ และกระบวนการที่ละเอียดถี่ถ้วนที่เกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของสถานการณ์สำหรับทั้งอาชีพของกรีนวูดและชื่อเสียงระดับโลกของสโมสร แอดมิเรอร์ฟุตบอล บทความของเดวิดแมคโดเนลรายงานว่าข้อตกลงแลกเปลี่ยนที่อาจเกิดขึ้นกับเมสันกรีนวูดและรัสมุสฮอยลันกำลังได้รับการพิจารณา ขณะที่ manchesterunited กำลังสำรวจทางเลือกในการให้อตาลันตายืมตัวกรีนวูดขณะที่พวกเขาไล่ตามรัสมุสฮอยลันกองหน้าของอตาลันตา กรีนวูดซึ่งห่างหายจากวงการฟุตบอลมา 18 เดือน สามารถหาโอกาสใหม่ในการลงเล่นด้วยการย้ายทีมแบบยืมตัวไปยังอตาลันตาทำให้ยูไนเต็ดอาจจะเพิ่มการให้ยืมกรีนวูดลงไปในข้อเสนอของการซื้อตัวฮอยลัน นักเตะพรสวรรค์ชาวเดนมาร์กที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง ยูไนเต็ดใกล้จะสรุปการสอบสวนภายในเกี่ยวกับสถานการณ์ของกรีนวูดเนื่องจากเขาไม่ได้เล่นให้สโมสรตั้งแต่เดือนมกราคม 2022 มีรายงานว่ากรีนวูดยังคงไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสร มีรายงานว่าคำตัดสินของอัยการให้ยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดกับกรีนวูดขณะที่ยูไนเต็ดดำเนินการสอบสวนต่อไปการส่งตัวกรีนวูดให้กับอตาลันตายืม กลายเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้โดยสโมสรในกันโช seriea แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวกองหน้าวัย 21 ปีรายนี้ข้อตกลงการยืมตัวนี้อาจจะช่วยให้การไล่ล่าฮอยลันของยูไนเต็ดง่ายขึ้นฮอยลัน ซึ่งถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ 40 ล้านปอนด์แต่อตาลันตาต้องการมากกว่าราคาประเมิน โชเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันอยู่ที่โรม่ามีรายงานว่าสนใจในตัวกรีนวูดเช่นกัน การย้ายทีมแบบยืมตัวจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับกรีนวูด ยูไนเต็ดกำลังไล่ล่าฮอยลันผู้เล่นทีมชาติเดนมาร์กอย่างแข็งขันเนื่องจากพวกเขาพยายามที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง หลังจากที่สัญญายืมตัวของวาวเวคฮอสหมดอายุลง ปัจจุบันอองโตนี่มาร์คซิยานเป็นผู้เล่นอาวุโสเพียงคนเดียวในตำแหน่งนั้นโดยที่อนาคตของเขากับสโมสรยังไม่แน่นอน Hojlund สร้างความประทับใจในเชิงบวกในช่วงฤดูกาลแรกของเขาที่อทาลันตาหลังย้ายมาจากสตวมกราสเมื่อฤดูร้อนที่แล้วเขายิงได้ 9 ประตูใน seriea และยังเตะตากับผลงานของเขากับทีมชาติเดนมาร์ก ในรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปเป็นที่เข้าใจกันว่าผู้จัดการเอริกเทนฮักชื่นชอบ Hojlund มากกว่าแรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ทีมงานซื้อขายของยูไนเต็ดคาดว่าแฮร์รี่เคนน่าจะไม่สามารถปิดดีลได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ป้ายราคาของวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้านาโปลีนั้นสูงเกินจริง มีรายงานว่าเทนฮักได้สนทนากับกรีนวูดเป็นครั้งแรกหลังจากพ้นข้อกล่าวหา โดยแจ้งให้ผู้เล่นทราบว่าการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาจะขึ้นอยู่กับสโมสรมากกว่าผู้จัดการทีม กรีนวูดยังคงอยู่ภายใต้สัญญาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงซัมเมอร์ปี 2025 เขายิงได้ 35 ประตูจาก 129 นัดให้ยูไนเต็ดตั้งแต่เดบิวต์ให้ทีมชุดใหญ่ในแชมเปี้ยนลีกในเดือนมีนาคม 2019 และติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว1นัดในปี 2020 แอดมิเรอร์ฟุตบอล ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าการย้ายของคริสเตียน พูลิซิสไปเอซีมิลานได้รับการยืนยันแล้วข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรได้รับการตกลงโดย chelsea ยอมรับเงื่อนไขของข้อเสนอขั้นสุดท้าย ข้อตกลงส่วนตัวตกลงกันเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน เนื่องจากพูลิซิสมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าร่วมมิลานและเริ่มต้นบทใหม่ในอาชีพของเขา ขณะนี้มีกำหนดการตรวจสุขภาพและการเตรียมการเดินทางซึ่งระบุว่าการถ่ายโอนอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย ความสำเร็จของข้อตกลงนี้ได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างมากจากความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่าง chelsea และเอซีมิลาน พูลิซิสตั้งใจแน่วแน่ที่จะย้ายไปมิลานและไม่ได้พิจารณาสโมสรอื่นหรือปลายทางอื่น มีรายงานว่าค่าธรรมเนียมการโอนมากกว่า 20 ล้านยูโรพร้อมส่วนเสริมที่อาจเกิดขึ้น หลังจากการย้ายทีมของรูเบน ลอฟตัสชิกเสร็จสิ้นการย้ายของพูลิซิสไปมิลานถือเป็นอีกดีลที่ประสบความสำเร็จสำหรับ chelsea แอดฟาบริซิโอ โรมาโน มีรายงานว่าอังเดร โอนาน่าได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับ manchesterunited ข้อตกลงดังกล่าวระบุว่าเป็นข้อตกลง 5 ปีซึ่งน่าจะประกอบด้วยสัญญา 4 ปีพร้อมออปชั่นสำหรับขยายเพิ่มเติมดูเหมือนว่าโอนาน่า ได้ตอบรับข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดแล้วและพร้อมที่จะก้าวไปอีกขั้นในอาชีพของเขาโดยอยู่ระหว่างการหารือระหว่างสโมสรเพิ่มเติมข้อมูลล่าสุดระบุว่าโอนาน่า ได้รับแจ้งในวันนี้ว่าการย้ายไป manchesterunited กำลังดำเนินอยู่ และเขาได้รับคำแนะนำให้เตรียมตัวตามนั้นทั้ง manchesterunited และอินเตอร์ต่างคาดหวังว่าข้อตกลงจะผ่านการเจรจาต่อไปตามแหล่งข่าวอังเดร Onana คาดว่าจะย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีม manchesterunited ด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโร พร้อมโบนัสอีก 5 ล้านยูโร มีรายงานว่าการเจรจาระหว่างสโมสรเหล่านี้จะได้ข้อสรุปภายในไม่กี่ชั่วโมง